สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota altis เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง เลือกใช้เป็นโช้คอัพ Monroe นะครับพร้อมบริการติดตั้ง setup ทั้งคันนะครับมีโช้คอัพหน้าหลัง หนึ่ง ชุดนะครับและอะไหล่ทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยางรองสปริงนะครับ ยางกันกระแทกกระสุนเบ้าโช้คหน้าหลังจัดการให้ครบจบในที่เดียวนะครับพร้อมบริการติดตั้ง setup ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับทำครบจบในที่เดียวไม่ต้องติดตั้งโช้คที่หนึ่งและไปตั้งศูนย์ที่อื่นให้เสียเวลานะครับส่วนอีกคันนึงนะครับเป็น Toyota altis Toyota yaris ครับขออภัย Toyota yaris เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยาง Yokohama Fiva Advan v เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับได้ความเงียบและหนึบมากๆนะครับเกาะถนนดีมากๆนะครับในวันนี้ยางโยโกฮาม่านะครับน่าใช้มากนะครับเพราะว่ายางราคาไม่แพงนะครับพร้อมบริการติดตั้งถุงล้อให้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับบริการรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวบริการช่วงล่างอัปเกรดช่วงล่างอัปเกรดจานเบรกระบบเบรกนะครับให้หนึบมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมปุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ